มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง บัวลอยมาฮอดแล้ว เป็นจังไดพี่น้องเอ้ย มื้อวานว่าหนักแล้ว มื้อนี้หนักกว่าเก่า อันนี้ขนาดระบายน้ำออกไปแน่เลยเด้บัดนี้ บัวลอยมาฮอดจอดถึงพี่น้อง มาฮอดแล้วก็บ่จอดกินข้าวกินน้ำเลย ทำงานลุยอย่างเดียวเลยว่าซั่น อุ้ย หนักหน่วงตั้งแต่เช้า ตื่นขึ้นมาก็โจกโจกโลด เป็นจังไดพ่อใหญ่ผาน เป็นจังได
เยี่ยม
เยี่ยม บอกได้เลยว่าเยี่ยม
ต้อง ยอด
ยอด เดี๋ยวนี้บ่แม่นธรรมดา สระน้ำบางหม่องคือว่าน้ำล้นแล้ว ปลาออกจากหนองแล้วเดี๋ยวนี้ หนองเปิ้งเปิ้งเนี่ยพี่น้องค่ะ บรรยากาศบ้านเฮา เช้าวันที่ 29 กันยา บัวลอยมาฮอดจอดถึงพี่น้อง มาฮอดแล้วก็จัดสรรให้เลย น้ำล้นตะคอง แต่สมัยยายน้อยเป็นเด็กน้อย ถนนเส้นนี้มันเป็นทางเกวียนพี่น้อง แต่สมัยพ่อสมัยแม่เป็นทางเกวียน ฝนตกยามฝนยามลมจังซี่ คือว่าขี้ตมเพียงขาเข่าพุ้นเด้นี่ ตะกี้ พ่อใหญ่คำผานเบิดคำสิเว้าแล้วพี่น้อง เตรียมตัวโลด ทีมรถเกี่ยวข้าวปีนี้ จังอยู่ บอกเลยคำเดียวว่าจัง